เทศบาลตำบลบ้านแยง จังหวัดพิษณุโลก ดูงานแหล่งท่องเที่ยววิถีธรรมชาติ ตำบลหาดงิ้ว จังหวัดอุตรดิตถ์ นายเฉลียวลาบรรเทา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้ว เจ้าที่อบต.หาดงิ้ว ให้การต้อนรับคณะเจ้าที่เทศบาลตำบลบ้านแยง จังหวัดพิษณุโลก โดยดาบตำรวจประสาทปั่นเงิน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านแยง มอบหมายให้นายมานพฉลวยศรี รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านแยง นำคณะเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านแยง สมาชิกสภา และนางชยุตตาแก้วเรือง รองปลัดเทศบาลตำบลบ้านแยง นายสนองหนูนิน กำนันตำบลบ้านแยง ผู้ใหญ่บ้าน และกลุ่มสตรีตำบลบ้านแยง รวม ยี่สิบห้า คน เข้าศึกษาดูงาน แหล่งท่องเที่ยววิถีธรรมชาติ เกาะกลางน้ำ ตำบลหาดงิ้ว เพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุง แหล่งท่องเที่ยวของชาวตำบลบ้านแยง ให้เจริญก้าวหน้า เหมือนการท่องเที่ยวของชาวตำบลหาดงิ้วแห่งนี้ และการมาศึกษาดูงานในครั้งนี้ จะได้นำความรู้และแนวทางการบริหารงานของทางอบต.หาดงิ้วนำไปปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวของตำบลบ้านแยง อำเภอนครไทร จังหวัดพิษณุโลก
อาจารย์เฉลียวลาบรรเทาครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้ว ขอเชิญชวนท่านนะครับที่สถานที่แห่งนี้ก็คือเกาะกลางน้ำของตำบลหาดงิ้วอำเภอเมืองอุตรดิตถ์อยากจะเชิญชวนพวกท่านนะครับที่ถ้าเกิดไม่มี โอกาสที่จะไปพักผ่อนที่ไหนก็เชิญนะครับเกาะกลางน้ำตำบลหาดงิ้ว นะครับมีแพให้นั่ง มีอาหารให้รับประทาน แล้วก็มีน้ำใสๆ นะเต็มไปด้วยปลานะครับให้อาหารปลา นั่งเล่น สนุกสนานนะครับข้างบนพื้นที่ตรงนี้ ก็มีดอกไม้นะครับดอกทานตะวัน แล้วก็ดอกคอสมอส แล้วก็ดอกดาวกระจายสวยงามครับนะครับท่านขอเชิญนะครับทุกท่านให้มาเที่ยวนะครับถ้าเกิดท่านไม่มีโปรแกรมที่จะไปไหนก็เชิญ ที่ หาดงิ้วนะครับอบต.หาดงิ้วนะครับที่ลงมาลงถ้าท่านจะมาก็มานะฉายที่วงเวียน นะครับวงเวียนที่ วังศรีสูบแล้วก็มาเลยครับมาสายที่หนึ่งศูนย์สี่ห้า แล้วก็กดเลยครับว่าให้มาที่วัดหาดงิ้วอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ท่านก็จะมาลง นะเข้าที่วัดฝากรถไว้ที่วัดแล้วก็ข้ามแพมาครับ นะครับมาข้ามแพมาก็จะมาที่หาดกลางน้ำซึ่งสวยงามครับสวยงามสวยงามมากๆเลยครับ นะฮะอยากเชิญชวนผมอยากให้เชิญชวนทุกท่านนะครับ นำเอาความทุกข์นะครับความลำบากที่มันอยู่ในใจนะครับมาเล่นน้ำละลายแม่น้ำท่านก็กลับเอาความสุขไปนะครับผมเชิญชวนนะครับนะครับเชิญชวนทุกๆท่านครับสนุกสนานเฮฮา แล้วก็เชิญคณะมาเลยครับท่านจะ นำอาหารมาทานเองหรือว่านำอาหาร มาปรุงเองนะครับ ที่ลานตรงนี้มีมีพร้อมครับมีพร้อมมีพร้อมให้ท่านนะครับ ที่หลาย ๆ ท่านที่มาจากต่างจังหวัดก็เอาอาหารทะเลมามาปิ้งมาย่างมาทำตามสะดวกสบายครับนะครับ
ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณนาคาคัลเลิศลำผู้สื่อข่าวจังหวัดอุตรดิตถ์
กระต่ายน้อยคอยเตือนใจให้ปลอดภัยกันทุกคน ทางม้าลายข้างหน้า คือชีวิตอันมีค่าต่อผู้คนอีกมากมาย โปรดขับรถด้วยหัวใจมองทางม้าลาย กระต่ายน้อย
แฮปวีคืออะไร ทำไมต้องแมกนีเซียม แฮปวีเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่าแมกนีเซียมแอนไทเซนส์ที่วิจัยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมามากกว่า ยี่สิบ ปี โดยที่แมกนีเซียมจะเร่งภูมิคุ้มกันในร่างกายมากกว่า สามร้อยยี่สิบห้า รายการ และใช้เทคโนโลยีแอนไทเซนส์เพื่อให้ไวรัสนั้นอ่อนแรงนั่นเองครับ และปลอดภัยผ่านการยืนยันจากผู้ใช้งานทั่วประเทศ แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้งานนะครับผม หาซื้อแฮปวีได้ที่นี่ เพจตลาดเลหลัง สามารถเข้าไปที่เพจและ inbox หาเราได้เลยครับ หรือหากท่านสนใจช่องทางอื่นก็สแกนตรงนี้ได้เลยครับผม เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ตลาดเลหลัง สวัสดีครับ